ในส่วนของพื้นที่เมืองรองของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นนครนายกปราจีนบุรีแล้วก็สระแก้วนะคะเราจะมีกิจกรรมวิ่งนะคะในพื้นที่ของเราเพื่อสร้างสีสันในพื้นที่เมืองรองนะคะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปสัมผัสกับธรรมชาตินะคะซึ่งสามจังหวัดของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีอุทยานด้วยกันสามอุทยานก็ไม่ว่าจะเป็นอุทยานเขาใหญ่นะแล้วก็ตาพระยาทับลานแล้วก็ รวมถึงนะคะความอุดมสมบูรณ์ของ น้ำตกและก็สิ่ง ธรรมชาตินะคะเยอะแยะไปหมด จะมีนะคะกิจกรรมวิ่งนะคะที่เกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี่คือวิ่งคลองมะเดื่อเทรลนะคะเป็นการสัมผัสเรียกว่าวิ่งเทรลผ่านธรรมชาติผ่านก้อนหินลงไปในป่าแล้วก็จะมีน้ำตกนะคะเส้นทางนี้จะสวยมากนะคะอันนี้กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นที่นครนายกนะคะในวันที่เจ็ดเมษายนค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะคะส่วนกิจกรรมสนามที่สองนะคะนี่เลยค่ะต้องไปที่วิ่งศรีมโหสถมินิมาราธอนนะคะซึ่งเป็นการวิ่งชมเมืองนะคะโบราณในยุคธราวดีนะคะก็คือเมืองศรีมโหสถ นะคะซึ่งจัดเป็นครั้งที่สามก็อยากจะเชิญชวนนะคะซึ่งวิ่ง ตัวศรีมโหสถนี้นะคะก็จะมีด้วยกันสองระยะนะคะก็ประมาณสิบกิโลเมตรแล้วก็ตัว ห้ากิโลนะคะส่วนสนามที่สามนะคะ ก็จะเป็นการวิ่ง ตีนไก่บุฟเฟ่อ่านะคะก็คือเราจะใช้เส้นทางนะคะที่เขาตีนไก่นะคะที่บริเวณศรีกะอางบ้านนานะคะซึ่งเทรลสนามนี้เป็น สนามที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบแล้วก็ไปสัมผัสกับการวิ่งเทรลเดินเทรลเดินป่าเป็นประจำนะคะก็กิจกรรมนี้จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบมิถุนายนนี้ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนักวิ่งนะคะลองดูปักหมุดว่าอยากจะไปกี่สนามในพื้นที่ของสามเมืองสามจังหวัดของเรานะคะและสนามสุดท้ายนะคะก็คือ Jungle Trail ค่ะซึ่งจะเกิดที่เขาอีโต้ปราจีนบุรีนะคะสนามนี้ต้องบอกว่าสำหรับสาย hardcore ที่เป็น trail สาย hardcore เพราะว่าระยะวิ่งนี่คือร้อยกิโลห้าสิบแปดกิโลเมตรนะคะแล้วก็มีอีกสองระยะยี่สิบห้า สิบห้าเพราะฉะนั้นสนามนี้จะท้าทายสายวิ่ง trail ที่มีความอึดนะคะแล้วก็พอเราวิ่งเสร็จนะคะก็จะมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือที่พักนะคะลายล้อมใน เส้นทางที่วิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนักท่องเที่ยว จะสามารถปักหมุดที่ไปทำกิจกรรมแล้วก็ไปทานอาหารอร่อยๆในสามจังหวัดของเราได้นะคะรวมถึงสระแก้วนะคะก็จะมีไฮไลท์เกิดขึ้นก็คืองานสมเด็จพระนเรศวรนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะติดตามไปที่เพจททท.สำนักงานนครนายกก็ได้ค่ะดูรายละเอียดนะคะว่างานที่กล่าวมานี้นะคะจะมีรายละเอียด detail ยังไงก็ขอให้ติดตามนะคะแล้วก็เป็นแฟนคลับของททท.นครนายกด้วยค่ะสวัสดีค่ะ